โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ สำนักการแพทย์ กรุงเทพมหานคร ได้จัดกิจกรรมวันเบาหวานขึ้น ในวันศุกร์ที่ 13 พฤศจิกายน 2558 ภายใต้คำขวัญ Healthy Diet and Diabetes หรือกินอยู่เป็น เพื่อรณรงค์ให้ผู้ป่วยเบาหวานและกลุ่มเสี่ยง ได้ตระหนักถึงภัยของโรคเบาหวาน ดำเนินการโดยคณะกรรมการพัฒนาระบบบริการประชาชนที่เป็นโรคเบาหวาน และคณะกรรมการดำเนินงานวันเบาหวานโลกของโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ ได้รับเกียรติกล่าวเปิดงานโดย ท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์ โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ นายแพทย์สุกิจ ศรีทิพยวรรณ จากนั้นสาธิตการออกกำลังกาย แอโรบิกเพื่อสุขภาพ โดยทีมพยาบาลและเจ้าหน้าที่ที่ดูแลผู้ป่วยเบาหวาน ภายในงานได้จัดให้มีการลงทะเบียนเพื่อรับเอกสารและตัวอย่างเมนูอาหาร การเลือกเครื่องดื่มและผลไม้เพื่อสุขภาพสำหรับโรคเบาหวาน ประชาชนผู้เข้าร่วมงานทุกท่านจะได้รับการเจาะน้ำตาลปลายนิ้ว ใบบันทึกผลเลือด และประเมินความเสี่ยงของโรคเบาหวาน พร้อมคำแนะนำการดูแลตนเองเบื้องต้นจากทีมพยาบาล แนะนำการออกกำลังกายโดยใช้อุปกรณ์ที่ทำและจัดหาได้ง่ายใกล้ตัว ได้แก่ หนังยางร้อยเป็นเชือก ขวดใส่น้ำเป็นต้น แนะนำการดูแลเท้าและการเลือกใช้รองเท้าที่เหมาะสม การเลือกดื่มน้ำเปล่า หรือชากาแฟดำที่ไม่ผสมน้ำตาล และหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีการเติมน้ำตาล โดยเฉพาะเกิน 22.5 กรัมต่อกล่องหรือขวด แนะนำให้ทานผลไม้ที่มาจากธรรมชาติ แทนการดื่มน้ำผลไม้ โดยแยกตามระดับ Glycemic Index และแนะนำสัดส่วนอาหารแลกเปลี่ยน โดยเฉพาะหมวดแป้ง รวมทั้งแนะนำอาหารจานเดียวเพื่อสุขภาพ และอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน ซึ่งหลังจากได้รับความรู้เกี่ยวกับการดูแลตนเองและครอบครัวแล้ว ผู้เข้าร่วมงานจะได้รับกล่องอาหารว่างเพื่อสุขภาพติดไม้ติดมือกลับบ้านทุกท่านอีกด้วยค่ะ